สอนเปลี่ยนรูปบัตรรูปโปรรูปพื้นหลังในโทรศัพท์ในแมพ Sometown จากรูปบัตรเปล่าๆแบบนี้ให้เป็นรูป OC เราแบบนี้ ขั้นแรกให้ทุกคนไปที่Discord ของแมพ Sometown หาช่องแชทที่เขียนว่าระบบถ่ายรูปเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดในช่องแชทจะเจอลิงก์นี้ค่ะ ให้กดเข้าไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้แล้วให้ทุกคนกดคำว่าเลือกไฟล์ค่ะ จากนั้นก็กดเลือกรูปภาพที่เราต้องการใช้ได้เลย เสร็จแล้วจะมีลิงก์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดคัดลอกได้เลยค่ะ ได้ลิงก์มาแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรูปบัตรกันเลยค่ะ ขั้นแรกให้ทุกคนเปิดบัตรขึ้นมานะคะ จากนั้นคลิกไปที่รูปโปรไฟล์ จะมีกล่องข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราวางลิงก์ที่เรา Copy มาลงไปได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เปลี่ยนรูปบัตรได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรูปโปรในโซเชียลกันบ้างนะคะ ให้ทุกคนกดเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ในคอมจะกด F1 นะ กดไปที่ Setting ได้เลย จากนั้นคลิกที่รูปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ กดวางลิงก์ที่เรา Copy มา จากนั้นกดยืนยัน เท่านี้ก็เปลี่ยนรูปได้แล้วค่ะ และเรายังสามารถโพสต์รูปในโซเชียลได้ด้วยนะคะ วิธีโพสต์ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แค่ก๊อปลิงก์แล้วก็เอามาวางในช่องนี้ แต่จะโพสต์ได้แค่รูป IC นะคะ ห้ามโพสต์รูป OC นะ ส่วนเปลี่ยนรูปพื้นหลังโทรศัพท์ก็ทำแบบเดิมเลยค่ะทุกคน เท่านี้ทุกคนก็เปลี่ยนรูปกันเป็นแล้ว ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ